หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จากลิงก์ข้างใต้คลิปและ description ผมจะให้ราคาเป็นตัวเลขอาราบิกอ่านได้เลย แล้วก็มีลิงก์ให้กดซื้อด้วยถ้าเกิดดูรีวิวแล้วอยากจะซื้อไว้ใช้งานหรือว่าอยากจะมีไว้เท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็น individual first aid kit หรือว่าเป็นชุดประถมพยาบาลนะครับ แบบแยกส่วนแบบเดี่ยวๆของเขานะ เล็กๆ ซึ่งแบรนด์ของเขาจริงๆก็คือ Path Wild Path ที่แปลว่าเส้นทางนะครับ Wild ที่แปลว่าป่า แปลว่าข้างนอก แปลว่าแบบโลกกว้างอะไรประมาณนี้ก็เป็นแบรนด์ Path Wild นะครับคำว่า foot foot path ฟุตบาทนะฟุตบาทที่เราพูดกันประจำฟุตบาทนะมันก็คือ path นี้แหละ จริงๆมันออกเสียงว่า path นะครับ P A T H foot path ก็คือแปลว่าทางเท้า เห็นไหม path ก็แปลว่าทาง แปลว่าอะไรเงี้ย foot path คือทางเท้าทางเดิน path wild ก็แบบพื้นพื้นทางเดินหรือว่าเส้นทางในป่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ ได้ได้ยินมาว่าเป็นแบรนด์ของไทยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นคนไทยหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในไทยผมไม่แน่ใจนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ เขาจะบอกว่าเป็น Trek and Trail นะครับ Trek ก็คือเป็นการเดินทางเดินป่า Trail ก็เป็นการเดินทางเดินป่าเหมือนกันนะครับ มันต่างกันตรงไหน Trek นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นค่อนข้างเดินไต่ที่สูงหรือว่าเข้าที่สมบุกสมบันหน่อยนะครับลำบากหน่อยนะครับ ไต่เขาขึ้นควนอะไรแบบนี้นะครับ ขึ้นดอยขึ้นภูอะไรเงี้ย ส่วนเทรลก็จะเป็นทางเรียบๆราบๆนะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้เลย ถุงที่บรรจุตัวอุปกรณ์มาจะเป็นวัสดุคล้ายๆเป็นผ้าสังเคราะห์นะครับ ซึ่งจะมีความหนาแล้วก็มีความแน่นนะครับ เป็นสีแดงสดเลย มีสัญลักษณ์รูปบวกนะครับ ก็คือเราก็จะรู้เลยว่าแดงแบบนี้แล้วเป็นบวกแบบนี้ก็รู้ได้เลยว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับปฐมพยาบาลแน่ๆนะครับ แม้ว่าเขาจะไม่มีคำว่า first aid kit อะไรอยู่ตรงแต่ตรงตรงนี้ก็ตาม แต่เขาก็ยังคงมีคำว่า first aid kit นะ first aid มาด้วย first ก็คือแรก aid คือการเยียวยา การเยียวยาแรกก็คือชุดประถมพยาบาลนั่นเองเนาะ แดงสดนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยน่าจะป้องกันสิ่งสกปรกแล้วก็ป้องกันความชื้นฝนได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วด้านบนก็จะเป็น carabiner carabiner แบบเกี่ยวติดกับเชือกห้อยคอติดกับเป้กระเป๋า หรือว่าอะไรก็ได้นะที่ต้องการ แล้วก็ซิปเป็นแบบดึงลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวกดีนะ เรามาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับในนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าแกะให้ดูไม่ได้นะ เพราะอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นของ มิสเตอร์ Ash ส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ มาดูกันทีละอย่างเลย อุปกรณ์ที่ให้มาเลยนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน อันแรกก็คือเป็น Cotton Bud นะครับจำนวน สิบ ก้านด้วยกัน เป็นก้านที่ทำด้วยไม้นะครับ น่าจะ anti anti Septic แล้วนะครับ ก็คือ ฆ่าเชื้อแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ใช้คำว่า antiseptic ไหมนะครับ ก็คือ ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ ซีลมาในแพ็คพลาสติกกันสกปรกกันชื้นอีกทีหนึ่ง เป็นก้านสำลีสำลีก้านเนี่ยสำหรับจุ่มน้ำยาหรือว่าสารทำความสะอาด หรือว่าซับเลือดอะไรนะครับแอร์ wound dressing แต่งแผลทำแผล สิบ ก้านนะครับ ซื้ออันอื่นมาใส่มาเติมได้ถ้าเกิดหมดนะครับ แล้วก็จะมี antiseptic จริงๆด้วยนะ towelette นะครับ towelette ก็คือเป็นผ้าหรือเป็นกระดาษสำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สารต่อต้าน เชื้อโรคนะครับ antiseptic ฆ่าเชื้อแล้ว เป็น medium saturate with สิบเปอร์เซ็นต์ povidone iodine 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 ก็คือ ชุ่มนะครับ ประมาณปานกลาง medium saturate ก็คือแบบไม่ได้เข้มมากนะครับ dilute คือซีดจางน้อยบางนะครับ medium ก็คือกลางนะครับ ถ้าเป็น เขาเรียกว่า high viscosity หรือว่าจะเรียกว่า rich นะครับ rich ที่แปลว่ารวยนั่นแหละนะครับ มันแปลว่าเข้มข้นนะครับ อันนี้เขาใช้คำว่า medium saturated ก็คือ ความเข้มข้นปานกลางนะครับ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์สารประกอบที่ใส่เข้าไปข้างในคือ povidone นะ povidone iodine หรือ iodine นะครับ ก็เป็น ยาใส่แผลนะครับ ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆพวกเบตาดีนอะไรประมาณนั้นมั้งครับ ขนาดของไซส์ผ้าข้างในหรือกระดาษข้างในเนี่ยสามคูณหกเซนติเมตร ก็เล็กๆ ชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ผลิตโดยบริษัทอะไรยังโชอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ถ้าเกิดใช้หมดไปนะครับ ก็สามารถจะนำมา ใส่ไปได้นะครับ ในแพ็คนี้จะให้ antiseptic towelette เนี่ยมา สอง ชุดนะครับ ก็คือ สอง แผ่นแบบนี้จะมีรายละเอียดด้าน ข้อมูลด้านการแพทย์นะครับ ด้านยาด้านข้างหลัง นะครับ อ่านเอาได้เลย ถ้าต้องการแล้วมีวันหมดอายุด้วยนะ หมดอายุปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ล็อตผลิตปี สองพันยี่สิบสาม เก็บได้ประมาณ สาม ปี นอกจากนั้นก็จะมี alcohol pad นะครับ ก็คือเป็นแผ่นแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ซองหนึ่งก็จะมีอยู่แผ่นหนึ่งนะครับ จะบอกว่าเป็น medium saturate อีกแล้วนะครับ เจ็ดสิบ volume percent นะครับ isopropyl alcohol isopropyl เนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับ ไม่ใช่เอทิลแอลกอฮอล์นะครับเอทิลแอลกอฮอล์คือกินได้ เมทิลแอลกอฮอล์คือกินไม่ได้จำง่ายๆก็คือ ate ก็คือ eat eat ก็คือกิน ก็คือกินได้นะครับ ส่วน med med ก็คือ medical อะไรเงี้ยก็คือ ไม่ med คือไม่ก็คือกินไม่ได้นะครับ ethyl กินได้ methyl กินไม่ได้ ส่วน isopropyl แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็น แอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการทำความสะอาดแผลนะ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่แนะนำให้กินนะครับ ซึ่งให้มา หก แผ่นนะ หก หกชุดอย่างเงี้ย ใช้งานก็ฉีกซองนะครับ ดึงมามันน่าจะเป็นกระดาษใช้แล้วทิ้งนะก็มาเช็ดรอบๆแผลนะครับ ไม่ได้เช็ดตรงแผลนะ เช็ดรอบๆแผลอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มาเป็นสีฟ้ากับแดงครับ เห็นชัดๆเลยว่าอันนี้เป็นยา อันนี้เป็นแอลกอฮอล์แผ่นหกแผ่นกับสองแผ่นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพลาสเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆพลาสเตอร์มันเป็นชื่อของ Product ชื่อแบบ เหมือนมาม่า มาม่าเป็นชื่อของ Product ชนิดหนึ่ง แต่ว่าชื่อ generic name ของมันจริงๆ มันคือ instant noodle หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ใส่น้ำแล้วกินได้ ไม่ใช่เรียกมันว่ามาม่าหมด เพราะบางทีมีไวไวยำยำโคคา อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้เป็นยี่ห้อมาม่า แต่เราจะเรียกติดว่ามาม่า นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ไม่ได้เรียกว่าพลาสเตอร์ ถึงแม้มันจะแปะว่าหน้ากล่องว่าพลาสเตอร์ เพราะมันเป็นชื่อ generic name อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ชื่อจริงๆของไอตัวนี้มันคือ bandage นะครับ B A N D A G E bandage adhesive strip stripe หรือ strip อ่านว่า strip หรือ stripe ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะ มันแปลว่าแถบนะครับ แถบหรือว่าแปลว่าริ้วนะครับ strip adhesive แปลว่าแปะติด ยึดติดนะครับ อ่านอ่านยากเนาะ ad ad อ่านว่า ad h e อ่านว่า he นะครับ s i v e อ่านว่า c adhesive นะ บางทีบางคนอ่าน adhesive อะไรไม่รู้อ่านไม่ได้นะ ผมก็อ่านให้แล้วว่า อ่านว่า adhesive นะครับ ที่แปลว่าติดแปะ แปลว่ายึดติดเข้าด้วยกัน stripe หรือ strips นะครับ ที่แปลว่าแถบ ก็คือเป็นแถบสำหรับติดแปะนั่นเอง ซึ่ง bandage ก็แปลว่าที่พันแผล ผ้าพันแผลนะครับ เขาก็จะบอกว่า มีตัวแพ็กเกจนะครับ ฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย content นะครับ of unopened undamaged package are sterilized คือทั้งหมด ห่อมันทั้งหมดเนี่ย มันฆ่าเชื้อมาหมดแล้วนะ ข้างในด้วย จะเป็นพลาสเตอร์ เอาเรียกง่ายๆ ลักษณะแบบกว้างหน้ากว้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวดูดซับ สารคัดหลั่งพวกเลือดหรือว่าพวกอะไรจากร่างกายนะ แล้วตรงนี้จะเป็นกาวติดนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช้กาวเกรดอะไรนะครับ ที่แบบคนที่แพ้พลาสเตอร์แพ้ไหมผมไม่รู้ บางคนคือแบบ ติดพลาสเตอร์ทีนึงเปื่อยนะครับ คันเป็นผื่นขึ้นเป็นตุ่มอะไรเงี้ย แพ้พลาสเตอร์ติดไม่ได้นะครับ บางคนก็ไม่แพ้ติดได้ ผมไม่แพ้พลาสเตอร์นะ ผมติดได้ บางคนเขาไม่โอเคนะครับ ซึ่งให้มาโคตรเยอะเลยนะครับ ดูดิ คือไม่รู้กี่อันเยอะมากนะ อันนี้แผงหนึ่งห้าอันแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะห้าอัน เดาว่าน่าจะสัก สามสิบสี่สิบ อันเลยมั้งครับนะครับ หรือว่าสัก ยี่สิบสามสิบ ไม่รู้นะครับ แต่เยอะ ผมว่าเกิน ยี่สิบ อันอะเยอะ เพราะว่าแค่คู่นี้ก็ สิบ แล้วนะครับ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ อันแหละมีนะครับ ซึ่งเกรดของพลาสเตอร์ก็ดูดีอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นพลาสเตอร์แบบถูกๆธรรมดา บางทีคือบางคนไม่ชอบ เพราะว่า ติดพลาสเตอร์มันอับนะครับ ก็ไม่เป็นไรสำหรับแผลเล็กๆนะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่ เวลาเราออกทริปเองหรือว่าเราไปท่องเที่ยวเนี่ย เราอาจจะต้องเจออุบัติเหตุนะครับ หรือว่า เอ่อ เป็นแผลเป็นอะไรก็สามารถจะใช้ antiseptic towelette นะครับ หรือว่ายาสำหรับใส่แผล alcohol pad สำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับ รอบๆแผล ก้านสำลีสำหรับซับเลือดหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ bandage สำหรับปิดแผลนะครับ พื้นฐานมีประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีชุดเย็บแผล ไม่ได้มียาฆ่าเชื้ออะไรที่มันล้ำลึกไปกว่านี้นะครับ แต่ว่า ตัวกระเป๋าเองนะครับ มันก็เป็นวัสดุที่คล้ายๆเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ เหมือนกันน้ำประมาณแต่ซิปไม่กัน น่าจะกันละอองน้ำ แล้วก็หยิบใช้สะดวกนะ แดงชัดเลยดึงออกมาก็สามารถที่จะนำ ติดตัวติดกระเป๋านะครับ แพ็กเกจเล็กนิดเดียวเองนะครับ ถ้าเห็นว่าสำคัญนะ ผมว่าก็ ก็เอาติดเป้ติดตัวไปก็ได้นะครับ ผมเองก็มี alcohol pad หรือว่า antiseptic พวกนี้อยู่ด้วยนะ เวลาผมท่องเที่ยวในป่าในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้มันหยิบใช้สะดวกนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดไปได้นะครับ ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะครับ มีแล้วไม่ต้องใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูกัน หมด ใช้หมดก็เอาอย่างอื่นมาใส่ได้นะครับ ใส่ยาอะไรที่ล้ำลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ ยาฆ่าเชื้ออะไรแล้วแต่ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกัน อุปกรณ์ตัวนี้จะอยู่ใน playlist Survival Gear Outdoor Gear แล้วก็อยู่ใน Urban Gear ด้วย เพราะว่าพกไว้ในเมืองก็ได้ บางคนรองเท้ากัดก็ติด รองเท้ากัดได้นะ ผู้ชายมีพลาสเตอร์ ติดพลาสเตอร์ให้ผู้หญิงนี่คือแบบ มันหล่อนะ บอกเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.